ไปไหนมา ไปไหนมา ทำไมกลับค่ำล่ะลูกเหรอทำไมได้ใส่เสื้อ ใส่เสื้อสวยจังเลย ใส่เสื้อสวยจังเลย เอาให้แม่ได้ไหมเอาให้แม่ได้ไหม ให้ได้ไหมลูก ไม่ได้เหรอ เอ้าแล้วเอามาทำไมล่ะ กินข้าว คืออะไร คือบอกว่าอะไรแม่กลับค่ำเหรอ แม่กลับค่ำเหรอลูก โอ้ยไปไหนมา ใช่ไหม แม่ไปไหนมาทำไมกลับค่ำใช่ไหม ต่อว่าด้วยมีต่อว่าด้วย มีต่อว่าแม่ด้วย จะพูดว่าไง จะบอกแม่ว่าไงบอกสิ ไปไหนมา ไปไหนมา ทำไมกลับค่ำล่ะลูกเหรอทำไมได้ใส่เสื้อ ใส่เสื้อสวยจังเลย ใส่เสื้อสวยจังเลย เอาให้แม่ได้ไหมเอาให้แม่ได้ไหม ให้ได้ไหมลูกไม่ได้เหรอ เอ้าแล้วเอามาทำไมล่ะ กินข้าวยัง หนูกินข้าวยัง กลับค่ำ กลับค่ำกลับบ้านค่ำ